ครับก็สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ฟิล์มอุดรดั้มซิ่งนะครับผม อ่ะคลิปนี้ก็ พามาดูรถขุด KOMATSU pc หนึ่งร้อยสามสิบรุ่นแปดตัวท็อปนะครับ อันนี้ก็เล่นงานขุดสระครับผม ขุดสระตักดินใส่สิบล้อดั้มนะครับ ส่วนใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟิล์มอุดรดั้มซิ่งด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆ ให้รับชมกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาหาพี่จ้อยครับ มาดูความคืบหน้าของสระนะครับ โอ้ก็ไปได้เยอะแล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับผมเหลืออีกไส้ในนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ เหลืออีกมุมสุดท้ายนะครับ นี่ก็วิ่งงาน แปลงนะครับนี่สิบล้อคันนี้ครับ ก็วิ่งงานแปลงก็ระยะทางก็ไม่ไกลครับ ระยะทางวิ่งใกล้ๆครับผม ความลึกก็อยู่ที่ประมาณสามเมตรนะครับผม อ๋อเต็มเรียบร้อยครับ โอ้ อ่ะนึกว่าจะออกตัวไม่ไหวครับนี่ <laughs> โอ้ฝุ่น ไงกรุบเลย อ่ะมาดูสระกันบ้างครับผม ฝีมือพี่จ้อยครับนี่ โอ้ขุดสระขุดขอบมุมได้สวยครับ <laughs> ยังเฮ็ดเป็นบันไดเด่นนะ มุมนั้น <laughs> อ้าวตาน้อยมาแล้วครับผม โอ้ มีรถวิ่งกี่คันเนาะในวันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพิ่งมาเลยนะครับ ยังไม่ได้สอบถามพี่จ้อยเลยครับผม ดินนี้นี่ขุดง่ายนะครับดินขุดง่ายนะครับ เป็นดินทรายแล้วก็เป็นดินมันปูเหลืองๆครับผม แต่ว่าหน้าดินนี่สวยงามครับ ขอบสระก็ไม่พังนะครับ ขอบสระนี่ดินแบบนี้นี่ขุดได้สวยนะครับผม ตาน้อยนี่น่าจะวิ่งงานเที่ยวครับ เมื่อกี้นายหน้าก็มาสั่งแล้วครับผมป๋าลุงนะครับ <laughs> โอ้ งานเที่ยวนี่ ใส่เยอะแท้ <laughs> หรือว่าพี่จ้อยอยากให้ดินหมดเร็วๆนี่ครับโอ้โห งานเที่ยวครับนี่ อู้ งานเที่ยวหรืองานเหมาเนาะนี่ เต็มเรียบร้อยครับผม อ่ะระหว่างรอรถดั้มก็ เหวี่ยงดินขึ้นทำ น่าจะปลูกบ้านครับตรงนี้นะครับ ทำเป็นถมที่ไว้นะครับ ดินติดบุ้งกีดีครับนี่ แต่งขอบสระรอรถดั้มเหวี่ยงดินนะครับ แม่ อ่ะเดี๋ยวพามาดูการแต่งขอบสระของพี่จ้อยครับผม ตรงนั้นนี่ทำเป็นขั้นบันไดนะครับแล้วก็เป็นตาน้ำครับ เจ้าของนี่อยากสงสัยอยากจะได้ตาน้ำตรงด้านข้างนะครับแล้วก็ทำเป็นขั้นบันไดลงมานะครับ ทำเป็นขั้นบันไดไว้ลงตักน้ำนะครับผม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวรอดูรถดำครับผม อ่ะมาแล้วครับผมรถสิบล้อครับผม เจอดินเหนียวครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จะยาวเกินไปนะครับผม ส่วนวิดีโอชุดนี้ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟิล์มอุดรดั้มซิ่งด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆให้รับชมกันด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ